รู้หรือไม่กับ LOGISTICS MAN on Tour วันนี้จะพาทุกท่านไปทานอาหารที่ขึ้นชื่อของจังหวัดยามานาชินะครับที่ประเทศญี่ปุ่น ชื่อว่าเมนู Hōtō ต้องบอกว่าเมนูนี้มีมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบห้า นะครับหรือว่า ห้าร้อย กว่าปีที่แล้วนะใครที่มีโอกาสได้มาท่องเที่ยวที่ภูเขาไฟฟูจินะครับที่จังหวัดยามานาชิ
และ
ผมอยากจะแนะนำร้านนี้ให้กับทุกท่านเลยนะครับร้านนี้ชื่อว่าร้านฮานะอันนะครับซึ่งร้านเขาอยู่ location ใกล้ๆกับทะเลสาบยามานากาโกะนะครับที่ถ่ายรูปสวยๆมีห่านมีหงส์ให้เราดูนั่นเองก็คือบรรยากาศหน้าร้านรอบๆนะครับท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยแล้วก็ด้านข้างอย่างที่เห็นครับเป็นวิวภูเขาไฟฟูจิเราจะได้นั่งทาน
นี่
Hōtō หรือว่าราเมงต่างๆเนี่ยท่ามกลางวิวภูเขาไฟฟูจิแบบนี้เลยนะครับไปเดี๋ยวจะพาไปชมกับเมนูนี่เลยครับ Hōtō เอกลักษณ์ของเมนูนี้ครับเขาจะใช้เส้นแป้งคล้ายๆแป้งสาลีครับคล้ายๆเส้นอุด้งเลยเอามาต้มในซุปมิโซะใส่พืชผักประจำถิ่นเข้าไปนั่นเองประวัติความเป็นมายิ่งน่าสนใจครับเพราะว่ามีแม่ทัพชื่อว่าทาเคดะชินเกนเนี่ยได้นำเมนูนี้ไปใช้ในสนามรบเพราะว่าทำง่ายให้พลังงานสูงแก่ซามูไรในกองทัพนั่นเองดูครับเมนูนี้มีกว่า
เอก และ ครับ ฮิต
ห้าร้อย กว่าปีที่แล้วตรงกับบ้านเราก็แถวๆยุคกรุงศรีอยุธยานู่นมาในยุคปัจจุบันครับ
กลับเลย
Hōtō กลายเป็นอาหารประจำถิ่นของจังหวัดยามานาชินะครับใครที่มายามานาชิมาเที่ยวภูเขาไฟฟูจิอย่าลืมนะครับมาที่ร้านนี้รับรองว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนและนี่เป็นพริก signature ของร้านนี้เลยครับหมดทุกโต๊ะต้องบอกว่าอร่อยเนี่ยนะครับหมดเกลี้ยงเกลี้ยงถ้วยเลย LOGISTICS MAN กินอย่างอร่อยเลยแล้วก็ร้านนี้เขามีชาเสิร์ฟให้ฟรีเป็นชาข้าวที่เป็นข้าวเฉพาะถิ่นของจังหวัดนี้เลยนะครับและนี่ก็คือบรรยากาศในร้านนะครับต้องบอกว่าในร้านไม่มีภาษาอังกฤษเลยนะครับเราต้องใช้วิธีการ ภาษามือนิดหน่อยอ่ะแล้วก็ใช้วิธีการ Google Translate เอานะครับก็คุยกับทางเจ้าของร้านรู้เรื่องก็สั่งได้ไม่ยากมีเมนูที่เป็นตัวเลขเราก็ชี้เอาเลยครับมีรูปให้ดูนะครับใครที่มาก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านนี้ได้เลยนะชื่อว่าร้านฮานะอันนะครับเดี๋ยวจะลงตัว location ไว้ให้ทุกท่านได้ดูในคอมเมนต์นะครับ
こんにちは、エムエフジェーレンタカーです。私たちのお店には車がにだいあります。あと、自転車がじゅうだい以上あります。あと、モーターバイク、原付がにだいあります。ちょっとお高めかもしれないんですが、山梨に来た時はぜひ来てください。あと、えっと、電話番号がこちら、ゼロごゼロいちごにいちよんよんごよんです。あと、インスタグラムやフェイスブックもやってます。ぜひフォローお願いします。バイバイ。